เงื่อนเก้าอี้เป็นเงื่อนที่ใช้แทนเงื่อนบ่วงสายธนูได้ ประโยชน์ของเงื่อนเก้าอี้ 1. ใช้เป็นเงื่อนกู้ภัยช่วยคนที่ติดอยู่บนอาคารหรือต้นไม้โดยหย่อนลงสู่พื้น 2. ใช้ช่วยคนขึ้นจากบ่อหรือเหว วิธีการผูกขั้นที่ 1 ให้ทำเชือกให้เป็นบ่วงสองบ่วงสลับกัน ขั้นที่ 2 ผลักบ่วงทั้งสองบ่วงให้ซ้อนกันครึ่งหนึ่ง โดยให้บ่วงขวาอยู่บนบ่วงซ้าย ขั้นที่ 3 ดึงขอบบ่วงทั้งสองบ่วงสลับกัน โดยดึงบ่วงบนเข้าใต้บ่วงล่าง และดึงบ่วงล่างขึ้นมาข้างบน ขั้นที่ 4 ขดปลายเชือกด้านซ้ายให้เป็นห่วง คล้องเข้ากับบ่วงด้านซ้าย ขั้นที่ 5 ขดปลายเชือกด้านขวาให้เป็นห่วง คล้องเข้ากับบ่วงด้านขวา จากนั้นให้จัดเงื่อนให้แน่นโดยการดึงให้ตึง
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดสมไป คนโกงแล้วใครอย่ารับไว้ให้ร่วมการงาน
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่ดีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดต้องไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้